มีคำถามจากทางบ้านมานะครับว่าตัวน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ดีเซลกับเบนซินเนี่ยสามารถใช้น้ำมันเครื่องตัวเดียวกันได้หรือเปล่านะครับตัวนี้เฮียก้องจะพามาไขคำตอบให้ฟังครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะครับก็จะมีแบ่งเป็นตัวดีเซลแล้วก็เป็นตัวเบนซินนะครับทีนี้ตัวดีเซลเนี่ยนะครับจะไปใช้กับเบนซินได้หรือเปล่านะครับหรือเบนซินจะมาใช้กับดีเซลได้หรือเปล่าเนี่ยวันนี้เรามาไล่เรียงกันอย่างนี้ครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยเดิมที่พัฒนาขึ้นมานะครับก็เริ่มมาจากเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินมาก่อนครับเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยก็จะมีเอ่อเรียกว่านะครับมีการเผาไหม้ได้ดีนะครับแต่ว่าแรงฉุดลากต่างๆเนี่ยจะสู้เครื่องยนต์ดีเซลไม่ได้นะครับก็มีการคิดค้นเครื่องยนต์ดีเซลขึ้นมานะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันมีการจุดระเบิดที่เผาไหม้ที่อุณหภูมิที่มันสูงกว่านะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับดังนั้นตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องพัฒนาขึ้นไปสูงกว่าตัวน้ำมันเครื่องเบนซินทั่วไปนะครับก็เลยเกิดน้ำมันเครื่องดีเซลขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับก็เลยเป็นไขคำตอบว่านะครับเบนซินเอาไปใช้กับรถยนต์ดีเซลไม่ได้นะครับแต่น้ำมันเครื่องดีเซลเอามาใช้กับรถยนต์เบนซินได้ครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำกันครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าแกลลอนนะครับเนี่ยครับมาดูกันแกลลอนที่เป็นดีเซลบ้านเราอะรถยนต์ดีเซลบ้านเราส่วนใหญ่ใช้กันเจ็ดลิตรครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ไปเจ็ดลิตรแบบนี้แล้วมาใช้กับรถยนต์เก๋งของเรานะครับเครื่องยนต์เบนซินแค่สี่ลิตรมันก็เหลือสามลิตรไงครับอ่าดังนั้นมันก็คือมันก็สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุกว่าจะได้มาใช้อีกสามลิตรเนี่ยก็ต้องรอไปอีกหกเดือนเลยนะครับซึ่งเขาก็ไม่ทำกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าถ้าเราใช้เครื่องยนต์เบนซินสี่ลิตรก็ซื้อเบนซินแล้วก็เป็นแกลลอนสี่ลิตรไปเลยจะง่ายกว่านะครับอ่านี่คือ คำตอบนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาเบนซินเนี่ยไปเติมดีเซลนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีสารทนความร้อนแล้วก็ไม่มีการป้องกันการเกิดกำมะถันเหมือนดีเซลนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำมาครับก็ใช้ตามประเภทของเขาไปเลยนะครับถ้าเกิดคุณมีเบนซินก็ใช้เครื่องยนต์เบนซินถ้าเป็นดีเซลก็ใช้ดีเซลนะครับถ้าใช้ข้ามไปข้ามมามันก็จะมีปัญหาอย่างที่เฮียเล่าให้ฟังนะครับหากคุณสนใจแล้วมีข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับการใช้งานรถนะครับก็ทักแชทมาคุยกับน้องแอดมินได้นะครับเรามีบริการตอบข้อสงสัยให้ลูกค้าเหมือนเดิมครับ